ไป อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ สวัสดีกันตอนเช้าๆ ด้วยทุกคน เอากับข้าวไปให้หัวหน้าจร๊ย ให้เจ๊ผึ้งครับ เอากับข้าวไปส่งให้เขาหน่อย สั่งกับข้าวนะครับ ไป จากบ้านผมไปหาที่ทำงานหัวหน้าจร๊ยก็ไม่ไกลนะครับทุกคน มีเจ๊ผึ้งสั่งกระดูกหมู แฟง แล้วก็หมูสามชั้น แล้วก็สั่งไส้หมู มันไม่มี ไป เดี๋ยวเราไปหาทีมงานหัวหน้าจร๊ยกัน เฮ้ย เดี๋ยวเอากาแฟไปให้หัวหน้าจร๊ยด้วย ไป เดินทางไปส่งกับข้าวให้หัวหน้าจร๊ยครับ ให้ทีมงานหัวหน้าจร๊ย จากบ้านผมไปหาบ้านหัวหน้าจร๊ยนี่ก็ไม่ไกลครับ แป๊บเดียวถึง ประมาณ 800 เมตร <laughs> ดูบรรยากาศยามเช้าครับทุกคน บรรยากาศนี่เย็นชุ่มฉ่ำ ดูมีหมงมีหมอกด้วยด้านหน้า เห็นไหม เย้ โอ้ วิวบ้านนอกครับ นี่แหละมาถึงแล้ว ตอนเช้าๆ เลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เพิ่ง 6 โมงครับ เวลา 6 โมงเช้า เอ๊ะ ทีมงานตื่นกันยังน้อนี่เนาะ ฮะ ตื่นยังนี่ โอ้ จอดเป็นแถวเลยตัวนี้ โอ้ เทเรซ่าก็นอนอยู่นี่ครับ โอ้ คันที่ 2 แล้วสังกัดสีแดงจึ่งขึ่งครับ คันที่ 3 โอ้ จอดนอนกันห่างแท้ ก็เห็นเอาผู้สาวมาบ่ ส่วนอามน้อยก็นอนนู่นครับ เจ๊ผึ้งก็นอนอยู่นี่นะครับทุกคน ส่วนเจ้าแคทก็อยู่นี่แหละ เจ๊ผึ้งก็กำลังทำกับข้าว กับข้าวมาส่งตอนเช้า กับข้าวมาส่งครับ วันนี้เป็นแผนกส่งกับข้าวครับ
ดูก้นถุงเขียวๆ แล้วก็ว่าฟักแน่นอน
กับข้าว กับข้าวครับ
กินฟักดูกหมูเหรอ
มีอะไรก็กินกินไป
ซื้อของหมดตั้งเป็นร้อย ไม่แถมซื้อให้ 10 บาท
อุ้ย นมตัวนี้ไหม
อะไร
ราวนม
อุ้ย
จินตนา
ฮะ
จินตนาการตอนสั่งฟักกับตอนที่ได้ฟัก
ฟักดูกหมู
ไม่รู้ว่าเจ๊ผึ้งจะทำอะไรกินนะ
ตอนที่ฉันจินตนาการ ฉันจินตนาการเห็นฟักลูกใหญ่ๆ กลัว
มีอยู่ลูกหนึ่ง กลัวจะไม่เอาเนาะ
กลัวมันแก่ดิ
เออ
นี่แหละครับ
มันมีลูกซัมพีเลย
ไอ้นั่นเนี่ย
มันได้มาช่างมัน
มันมีลูกใหญ่สัมพี่เอาบ่ ไปเปลี่ยนมาละ ลูกหนึ่งลูกเบ้อเร่อเลยเด้ เจ๊บอกว่าสองลูกเนาะ ผมก็กะว่าลูกเล็กเนาะ
อ้าว ถอด ถอด ถอดข้างใน
ท่านจึงนอนนอนเข้าไป
ดีนะเขาไม่ซื้อมาสองอย่าง ทั้งกระดูกหมูทั้งขาหมู
ก็ฉันเอาทั้งสองอย่าง
อ้าว ผมถามเจ๊มาเจ๊ไม่ตอบเนาะ
เพิ่งเปิดอินเทอร์เน็ต
โอ้ ถามตั้งแต่เมื่อคืนเจ๊ชัดเด้งปุ๊บ
ฉันจบแล้วฉันปิดเลย
โอ้ ผมก็ถามตอนนั้นแหละ
ฉันปิดแล้ว แล้วฉันนอนเลย
เอ๊ะ ทำไมเจ๊มาตอบว่า ผมก็งงหรือ
4 ทุ่มแล้ว
ขาหมู เอ๊ะ ทำไมมีกระดูกหมูเอาขาหมูบ่ ขนาดยังถามเตี้ยอยู่เลยว่า เอ๊ะ เขาจะเอาไหน สงสัยว่าไม่มีกระดูกหมูเอาขาหมูมั่งว่ะ
ได้หมด นี่ก็ฟักอยู่แล้ว
ก็ถามเจ๊เนาะ เจ๊ ไอ้กระดูกหมูเอาทั้งสองอย่างเลยไหม มิดซีรีส์ยัน 5 ทุ่มเนาะ
โอ้ย
ให้ตายสิ
ถ้า 4 ทุ่มแล้วก็มีความดีนะที่ยังคิดได้ว่า เอ้ย สั่งของก่อนดีกว่าค่อยนอน
ใช่ไหม
หนูกินกาแฟยัง ทุกคนกินกาแฟยัง
บรรยากาศยามเช้าทุกคน เดินพลังด้วยเบอร์ดี้โรบัสต้า เข้มถึงใจ โอ้ นี่ครับ แม่ครัวของประจำทีมงานเรืองแสงครับ
จะลาออกแล้ว
ทำไมต้องลาออก
เหนื่อยแล้ว
ทำไมต้องเหนื่อย
จะกลับบ้านแล้ว
ทำไมอยากกลับบ้าน
คิดถึงบ้านแล้ว
เข้าไม่ได้
เข้าได้
เข้าไม่ได้
โอ๊ย ทำไมวันนี้ฉันเมื่อยแบบนี้
เอ๊ะ อย่าบ่นคำว่าเมื่อยไหม
อุ้ย สาระ อะไร แล้วยิ่งฉันนอนปวดแขนเลย เมื่อคืนฉันต้องนอนแล้วทีนี้มันพ้นที่ไอ้ แล้วแขนฉันต้องตก
เอาครับ บินครับ
อีเตี้ย โอ้ เดี๋ยวแปด 15 บาท
โลกว่า แฟงโลกว่า นี่ก็กำลังต้มน้ำรับประทานกาแฟ ชงกาแฟร้อน ยามเช้าคน บรรยากาศตอนเช้าๆ วันนี้หัวหน้าจรวยก็จะเสร็จไหมเนี่ย หัวหน้าจรวยยังไม่ตื่นบ่ ไม่
โอ้ย ถ่ายหัวกูรักหวยเนี่ยเว้ย
แม่นบ่ ไม่ ดูหัวหน้าโจยเหนื่อยครับ ไม่ได้ตัก ไม่ได้หยุด ไม่ได้หย่อนเลยเมื่อวาน ดึงสโลปไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อน
ปวดเอ็นข้อบักอย่างคักเหรอ
ฮะ
หัวหน้าปวดเอ็นข้อบักอย่างคัก ให้ปวงนอนตื่นจะ 2 โมงเนี่ย
เออเนาะ ตักไม่ได้หยุดครับเมื่อวานครับ หัวหน้าจร๊ยครับ เหวี่ยงดินไม่ได้หยุดครับ เร่งงานครับ ผลสุดท้ายก็อย่างนี้แหละพี่น้องเอ้ย ยังไม่เสร็จ <laughs> เจ้าคุณปู่ดันมาเสียอีกเมื่อวาน โอ้ กำยาบงานนี้นะ ทุกคนก็ไม่ต้องมีเวลาเป็นของตัวเองบ้างครับ หัวหน้าจร๊ยก็เหนื่อยพอแรงนะครับ ตื่นสัก 3 โมงนะลูกพี่เนาะ ตื่นสัก 3 โมง โอ้ สมบัติของเจ๊ผึ้ง ตอนเช้าเราก็มีภารกิจเอากับข้าวมาส่งครับ วิ่งซื้อกับข้าวครับ
บ่ส่งบ่ได้ถ่ายอ่ะ
ฮะ
ถ้าบ่ส่งก็บ่ได้ถ่ายอ่ะ
ใช่ไหม
นอกจากว่าบ่ได้สั่ง ใช่ละ 5 บาท
ห่วย
โอ้ย
บ่อยากกลับบ่
เออ
ตังค์ 300 นี้อิดเมียครับ
315 บาท
ให้เมีย 15 บาทพอ
มึงน่าจะได้ 15 บาทเอง เมียฝันสูงขนาดว่าตัวเองจะได้สาม
ใช่ไหม ยูเจ๊คือเดาถูก
15 บาทก็เอาไปเถอะ พอที่เองซื้อกาแฟได้นะ ไอ้แก้วเองเขาจะว่าอย่างนี้
ใช่ไหม
ใช่ ไอ้แก้วพวกนี้แหละ 15 บาททำอะไรได้ล่ะเฮ้ย อย่างน้อยก็ซื้อกาแฟกินได้นะเว้ย เอ๊ะ ตัวนี้ก็ได้วะ
คือเดาถูก คือเดาถูกนะ
ยังไงก็ถูก โอ้ แต่เมื่อวานตอนที่ฉันไลฟ์สด ฉันเล่าถึงชีวิตหัวหน้าจร๊ย เออ มันก็นานมากนะ ฉันไม่ได้
ใช่ไหม
เล่าถึง นานมากแล้ว ฉันไม่ได้อยู่ในความทรงจำแบบนี้นานแล้ว
ใช่ไหม โอ้
เออ มีความรู้สึกว่างั้นนะ โอ้ ทำไมวันนี้ฉัน โอ้ ฉันรู้สึกว่าฉันไม่เต็มร้อย ฉันไม่มีสปีดปี๊ดป๊าดอะไรเลยเนาะ
อืม
ฉันก็จะเป็นคุณยายแก่อีกแล้ว อีกไม่กี่เดือนฉันก็จะแก่ลงอีกแล้วเอง
จะแก่ลงอีกอะ
ใช่
เฮ้ย เดี๋ยวคำว่าแก่ลงแก่ขึ้นสิ
แก่ลง แก่ลง ได้ครึ่งหนึ่งของชีวิตแล้วเนี่ย
ใช่ไหม
ใช่
ครึ่งของครึ่งเลยใช่ไหม
ครึ่งของชีวิต
อยากเป็นคนไม่ดี
ครึ่งหนึ่งของชีวิต คนเราบางคนมันก็วาดฝันไม่ได้หรอกว่าคนหนึ่งอ่ะ จะได้สักกี่ปี บางคนก็ได้ใช้อยู่ที่ หลักหน่วย หลักสิบ ใช่ไหมล่ะ หลายๆ สิบ ทำดีต่อไป
สู้ต่อไป
ใช่ สู้ต่อไป
โควิด
อย่างน้อยเมื่อคืนก็ได้โอนเงินให้คุณแม่ซื้อกับข้าวแล้ว ฉันก็โอเคแล้ว
สบายใจแล้ว
วันนี้ฉันก็ต้องปลุกพลังตัวเองด้วย นี่กาแฟร้อนๆ สักหนึ่งแก้ว
จัดไป
ปลุกพลังสิ ฉันต้องมีพลัง
กินแล้วก็ส้มเขี้ยวแล้วก็ไปขี้
เอาเวลาเนี้ยถ้าเกิดฉันกินเสร็จแล้วใช่ไหม ฉันก็จะได้มีพลังแบบว่า เฮ้ย อย่างนี้นะ
ใช่ มีแรงตะโกน
ไม่ได้ตะโกน ปกติ จริง
นี่ครับ นี่กาแฟ กินกาแฟร้อนครับ ยามเช้าเจ๊ผึ้ง
ฉันกินกาแฟร้อน
นั่นก็ผมก็เอากาแฟมาให้หัวหน้าแล้ว
หัวหน้าน่ะกินกาแฟเย็น
เมื่อวานเนี่ย ลูกพี่กินทั้งกาแฟ กินทั้งเอ็มร้อย ตบตูดกันเลยเนาะ สุดยอดจริงๆ
ไม่คือ
คือน่ารักแท้
นั่นคือหนูเหนื่อยล้า
คือน่ารักแท้ล่ะ
เหนื่อยล้าแล้ว
คืออ้วนเหมือนเมียผมแท้
ฉันอ้วนมากเหรอ
ฮะ
ฉันอ้วนไง
ไม่ คนขี่รถผ่านไปเมื่อกี้
คนหนึ่งก็แหงนหน้าพูด คนหนึ่งก็ก้มหน้าพูด
<laughs> ไปครับ โอเคครับ คลิปนี้บ๊ายบาย กุ๊กกู